อันนี้ครูใช่ไหมครับครูนี่ขึ้นแถวไหนยังไงครับ
อันนี้ครู ขึ้นทั่วไปค่ะปลูกง่าย
ปลูกง่ายรสชาติเป็นไงครับ
ค่ะ มันกรอบๆค่ะ
มันกรอบๆกินกับลาบ
ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้ดีปลาช่อน
ดีปลาช่อน สรรพคุณ
รสเบาหวาน
รสชาติเป็นไงนะ
ขมขมมันหวาน
ขมๆหวานๆกินกับลาบใช่ไหม ที่เนี่ย เปิดมากี่ปีแล้วอะฮะ
ตั้งแต่ปี17
ปี17ที่ดูแตกต่างจากเจ้าอื่นหอมเจียวโรยหน้าแล้วก็มีหนังเป็ดทอด
โรยหน้า มีหนังเป็ดทอด พริกทอดเคียง
เครื่องเคียงมาด้วยที่ดูแตกต่างจากเจ้าอื่น
แล้วก็มีผักสมุนไพร
อันนั้นจะเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบหอมเจียวหอมเจียว
หอมเจียว หนังเป็ด
เจียวกับหนังเป็ดทอด